อืมไอ้นี่สนุกจริงๆเลยนะครับเนี่ยปัดไปปัดมาค่ะ เฮ้ยไททันสปีกเกอร์แมนตอนเก่านี่นะเอาปรสิตควบคุมไปแล้วโธ่เอ้ยตอนนี้ผมจำได้ครับ <gasps> คลิปอะไรวะเนี่ย ไหนเอามาดูเลยสิ โอ้โห คลิปคนตอกกันบนรถโอเค ฉันกินก่อน อร่อยดีเลยจ้ะ เออเค้กกับหัวครับอ้าวเอาละโอเคโอเค อ้าวอะไรวะเนี่ย โถ่เอ้ยเอ๊ะ กินไม่ได้อะช่วยด้วย อร่อยมากเลย เค้กมันเป็นไรเนี่ยทำไมตัวฉันต้องเอียงไปโดนเค้กตลอดเลยวะ อ้าว เมื่อกี้คุณเป็นไรครับ ไม่ได้เป็นไรไม่ได้เป็นไร อร่อยมากเลยอร่อยมากเลยเอา ยังไปโดนเค้กละ เฮ้ยพวกเรามาเตะบอลกันดีกว่าโอเคใครเตะก่อนนะฉันนี่สิฉันเป็นคนชวนน่ะ นี่นี่มันอะไรเนี่ย ฉันเจอกิ่งไม้น่ะโทรศัพท์โทรศัพท์เอาโทรศัพท์เหรอไม่ใช่โทรศัพท์ฉันเนี่ย ใช่ปะวะไม่ใช่มันคือกิ่งไม้ เดี๋ยวทำไมเสียงนายเปลี่ยนนะ เออเสียงก็เปลี่ยนแล้วครับไม่มีนะครับไม่มีไม่มีไม่มีครับไม่มีครับ โอเคครับผมเมื่อกี้ผมเสียงเปลี่ยนแล้วครับไม่มีเลยหรอกครับ โอเคเตะบอลกันเลยแต่ฉันเตะก่อนเพราะมันอยู่ใกล้ฉันไงตามโอ้ยเตะขนาดนี้เตะดีๆเป็นไหมไอ้กวีน ข้าฉันขาดเลยตามแกเตรียมตัวตายได้เลยไอ้โกฝั่งนู้น ปิ้งลิง อะไรเนี่ยก็ปิ้งเลยเออ รู้สึกว่ามันจะเตะบอลกันหัวสวนนะครับดูด้านนั่นสิไหนนายดูการแข่งฟุตบอลหรอไม่ใช่ครับ หมายถึงดูพวกที่มันเตะบอลกันอยู่นะครับนายอะ อ๋อนั่นไง มันเตะมัวจนมันตายกันจริงๆ อีแกเตะดีๆไม่เป็นเลย เอ้ยเมื่อกี้ไอ้กรีนเตะแรงเกินไปคราวนี้ฉันเตะเอง งั้นเหรองั้นนายก็เตะไปเลย อู้เตะมาดิฉัน เตะคืนเลยเอ้ยลูกบอลมันลอยได้ลูกบอลมันลอยได้ นายเลือกทำเสียงอย่างนั้นเลยนะ โอเค เอ้ยลูกบอลมันลอยได้ ไอ้ส้มลูกบอลมันลอยได้เตะปิวเลยเอ้ยเตะเข้าขาฉันเลยกันเหรอเตะเอ้ยเอ้ยฉันลมเอ้ยใช้เท้าเดียว เปงแรง ต่ำ อ้าว อ้าว ต่ำ ตื้อตื้อต่ำเออคือ ต่ำเอ๊ะ โอเคใครชนะ ยังจะห่วงเรื่องชนะอีกหรอครับ พึกแล้วแต่กินหมดแล้ว โอเคผมว่าพวกเราแยกย้ายกันกลับบ้านดีกว่าครับ อ้าวเฮ้ยจะกินตีไปหมดเลยเอามาก่อนกินก่อน โอเคกินละ มันกินหรือมันถูกทิ้งวะ บ้านคุณเรียกกินแล้วครับอย่างนั้นโอเคครับกลับบ้านกันเถอะ เออ ห่วงนอนจังเลยดึกแล้วเนี่ย โอ๊ยเอาขาไม่ออก อุ้ยอืม เปิดไฟสักหน่อยก็แล้วกันเอาเอาเอา เฮ้ยจุดเทียนสักหน่อยก็แล้วกันห่วงนอนมากเลยเนี่ย ฟิวขอกฟิว ขอกฟิว ตะตะตะ ขอกฟิวตะ ตะ ไฟดับกันเลยไฟดับน่ากลัวจะบัดเลย สงสัยต้องออกไปดูเครื่องปั่นไฟข้างนอกละเปิดไฟสักหน่อย ทำไมมันสว่างจังเลยเนี่ย เอาช่างมันเถอะ เดินต่อไปและเดินต่อไป อีมืดก็มืดเขาผิดบ้าน พี่นั่นมันใครกันน่ะจะบอกนะว่าผีเตรียมปาไฟฉายอัดหน้าเลยถ้าเกิดเป็นผีหรือเป็นโจรนะอ้าว ใครวะเนี่ยน่ากลัวจังเลย ไอ้ส้ม ฮะอีกวีนเหรอได้มาทำไมอะ เออพอดีว่าฉันเข้าผิดบ้านฮะ <laughs> โดนเขาตบมาด้วยโคตรเจ็บเลย เออเครื่องปั่นไฟฉันพังนะฉันกลัวมากเลยอะ ไหนเครื่องปั่นไฟพังกันเหรอก็อยู่ที่นายผ่านมาไงโอ้ยแล้วก็ไปบอก แค่นี้เองนายจะซ่อมได้จริงๆเหรอ ก็ซ่อมได้สิฉันเรียนวิศวะออนไลน์มาเลยนะ ฮะวิศวะออนไลน์ โคตรตึงอ่ะโคตรตึงอ่ะโอ้โคตรตึงเลย โอเคไหนตรงไหนตรง นี้น่ะ เอ้ย แล้วทำไมนายไม่เปิดประตูอ๋อ ปิดประตู โอเคเอากุญแจไปโอเค อ๋อเครื่องปั่นไฟมันมีปัญหาโอเคนี้เอง ไหน เดี๋ยวเปิดอันดับแรกนะเราต้องทุบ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  ติดไหม ไม่ติดอยู่ดีไม่ติดอยู่ดีเห็นไหม มันแหลกๆมันแหลกๆมันไม่ติดไงทุบอีกพอจะเลยพอทีเดียวก็ กัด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  มันจะได้จริงเหรอวะได้สิฉันเรียนวิศวะออนไลน์มาเลยนะโอเคแล้วคราวนี้เราก็เอาอันนี้บอกว่าโอ้มันเอาไอ้พ่นไทยและ cameraman มาจากไหนวะแล้วทีนี้ก็เปิดเลยพอเปิดให้มันเผาเออเปิดปล่อยให้มันเผาไปเรื่อยๆแล้วมันก็ได้เอง มันแน่ใจเหรอวะ ในใจซี่บอกแล้วว่าฉันเรียนวิศวะออนไลน์มา เผาไปเรื่อยๆเผาไปเผา เผา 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 เผาไปเรื่อย เผา ทำไมฉันรู้สึกว่าเหมือนมันจะระเบิดอย่างนี้ไม่รู้อะ มันไม่ระเบิดหรอกบอกแล้วจะเรียนวิศวะออนไลน์บ่ะ ปุ่ม บอกแล้วว่าไม่ระเบิด แล้วเมื่อกี้มันไฟแล้วไม่มี ไหนเราทุบทุบแล้วทีก็ทุบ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  แต่ทีนี้ก็จะได้แล้วเดี๋ยวทีนี้ลองเปิดเครื่องดูนะ เปิดแล้วเห็นไหมเปิดได้ บอกแล้ว แต่มันก็เปิดได้นะเออ ก็ดีนะ เดี๋ยวไฟบ้านฉันมันเปิดติดไหมเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวไปดูกันฉันขอนอนด้วยได้ไหมทำไมอ่ะคือฉันมันมืดมากแล้วอ่ะฉันก็ไม่กล้ากลับบ้านกลัว อ่ะงั้นก็ตามมาเลยแต่นายนอนล่างนะ ก็ได้